ให้เรานะคะหาปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากของรูปนี้นะคะ จากสูตรนะคะปริมาตร ของสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เท่ากับกว้าง คูณยาว คูณสูงเนาะคุณครูได้พูดไปแล้วนะคะในคลิปที่หนึ่งนะคะ อี พี ที่หนึ่งเลยก็คือปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงนะคะเอาเรามาดูกันกว้างเท่าไหร่กว้างสองยาวห้าสูงสามอ่ะเขียนแทนลงไปเลยนะคะอ่าสองคูณห้าได้สิบ สิบคูณสามได้สามสิบ หน่วยนะคะเป็นปริมาตรหรือความจุนะคะจะหน่วยเป็นลูกบาศก์ ลูกบาศก์ข้อนี้เป็นเมตรนะคะ ลงท้ายด้วยลูกบาศก์เมตรค่ะ เรียบร้อยข้อนี้ง่ายมากเลยนะคะ ชุดนี้นะคะซีรีส์ชุดนี้นะคะคุณครูจะมาทำโจทย์ให้เราดูนะคะ ทั้งหมดหกข้อนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ฝากติดตามช่องคุณครูนะคะ แล้วก็ฝากหัวใจให้คุณครูด้วยนะคะ กดหัวใจกดหัวใจให้คุณครูด้วยนะคะ โอเค